หัวร้อนได้รายวันจริงๆนะครับสำหรับเครื่อง Stream ผมหลังจากอัปเกรดมาเป็น Win สิบเอ็ด ก็ลองดูนะนี่ ภาพจากการ์ดแคป มันแจ้งอยู่ว่า หกสิบ เฟรม นะฮะนี่ ไม่ หกสิบ นะ แจ้งอยู่นะ หกสิบ เฟรม แต่ ภาพที่ได้จริงดู มัน slow motion มากๆ และเกิดอะไรขึ้น นี่ จี พี ยู รัน เก้าสิบ จี พี ยู เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จี เอาไม่ไหวเหรอเนี่ย อืม อืม ปวดขมับ ปวดตับ แล้วก็อาการ pop-up ขาวกลับมาอีกละ นี่มาจากไหน มาจากเวลาตั้งแบบ setting นี่ขนาดว่าเลือกนะ prefer ซี พี ยู for video processing ซี พี ยู ผมแรง ทรงพลัง นี่ หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอ็กซ์ อี แต่ไม่เข้าใจการ์ดจออะไร และดูเหมือนว่า นี่การ์ดจอที่มันวิ่ง เก้าสิบ กว่า Xsplit ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่ง สงสัยต้องลองมานั่งถอยหลัง driver อีกรอบ เห็นไหม อืม slow motion นี่นะเหตุผลที่ถามว่าบางคนอาจจะสงสัย หายไปไหนอีกวันนี้ทำไมบังไม่ไลฟ์อีกแล้ว เฮ้อ นี่แหละคือเหตุผล ไม่ได้จะเบี้ยวนะครับ ไม่ได้จะขี้เกียจ แต่ สงสัยต้องกลับไป Win สิบ อีกแต่เสียดายนะ เพราะว่า Win สิบเอ็ด กับระบบใหม่โอ้ยภาพมันคมกริบคมชัดได้ใจ อืม เออ เดี๋ยวแก้ปัญหากันอีก งง นี่แหละ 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 Audio ไม่มีอะไร อ่ะ Sharing และดูที่บอกว่า Pop up ขาว เดี๋ยวก่อนไหม คือ จี พี ยู มันโหลดโหดเกินไป นี่นะครับ อืม เดี๋ยวผมลองสงสัยต้องยัด อาร์ ที เอ็กซ์ ยี่สิบ Series หรือ สามสิบ Series ลองดูบางที อาจจะหาย อาจจะแบบว่าต้องการแบบความเทพนะ ให้มันควบคู่กันไปนะครับ โอเค เดี๋ยว Advanced นี่ ใช้ ซี พี ยู นะ ซี พี ยู ไม่ได้รันเยอะมากมาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เทม อ่า หกสิบ กว่าในบางจังหวะ ก็เวลาปิด เห็นไหม pop-up ขาวอีกแล้วนะถ้าเกิดว่าปิดเปิดใหม่หาย แล้วก็ปิดบนนี้ นี่ขาวนะน่าเบื่อ นี่แหละนะครับ อาการที่เล่าให้ฟังวันก่อน ส่วน Driver เดี๋ยวอีกนิดนึง อืม ไหนอะ Control Panel อยู่ไหน นี่ Nvidia อ้าว ไม่มา มาสิ มาสิ มา มาไหม บอกมา อ่า Control Panel ชัดเจนนะ มีบางอย่างกับ เอ็น วี Driver อีกแล้วครับท่าน Control Panel หรือว่าเปลี่ยนไปใช้การ์ดแดงดู แล้วอาจจะมีอะดรีนาลีนหลังก็ได้ เออ เออ นี่อ๋ออืมไม่ได้เป็นไปไม่ได้เนี่ย บังไบแอดแน่เลย ปกติไม่มีใครเขาเจอกัน อาการแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดปิด Xsplit อ่า ปิดให้หมดหมด จี พี ยู ลดทันที ลดเลยเห็นไหมพอไม่มี Xsplit ปั๊บ อ่า ขาวๆก็หายไปด้วย แล้ว เอ็น วี Control Panel มาไหม ก็ไม่มา อืมสงสัยต้องถอยหลัง driver อีก แบบนี้ โอเค พอละ นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ stream เนื่องจากว่าวุ่นวายกับชีวิตนี่แหละ ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานกันมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บายครับ